สวัสดีค่ะ แซนนะคะ พิมนาราอธิพัฒน์เดชากรค่ะ รองชนะเลิศอันดับสอง Miss Tiffany Universe ประจำปี สองพันสิบห้า นะคะ เมื่อก่อนนะคะ แซนเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ธรรมดาแล้วก็บ้านมากๆค่ะ คือฉายาที่มันอยู่ในด้านด้านลบเนี่ยคือมันเยอะมากๆจริงๆ คือเป็นเด็กอ้วนดำนะคะ คอสั้นขายาวแล้วก็มีพุงย้วยๆมาก มาถึงจุดหนึ่งที่แซนรู้สึกว่าแซนจะต้องเริ่มพัฒนาตัวเอง จนวันหนึ่งที่แซนได้มาเจอเอเม่คลินิกแห่งนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองที่ช่วยดูแลแซนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วก็ผิวพรรณ แซนคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองมา มันก็ สูงที่สุดในชีวิตของเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ ได้เป็นที่รู้จัก แซนเชื่อว่าศัลยกรรม มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดูแลเราภายนอก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจ แล้วก็สร้างชีวิตใหม่ให้กับแซนค่ะ แซนต้องขอขอบคุณนะคะ เอเม่คลินิกบ้านแห่งนี้นะคะ ที่มอบความสำเร็จหลาย ๆ อย่างในชีวิตให้กับแซน แซนอยากเป็นกำลังใจให้กับสาวงามผู้เข้าประกวดทุก ๆ คน แล้วร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเอเม่กับแซนรองอันดับสอง Miss Tiffany Universe ประจำปี สองพันสิบห้า ขอบคุณค่ะ